คนธรรมดาครับผม และเป็นสุดท้ายแล้วช่วยกันโยกหน่อยได้ไหมฮะ เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเท กับเธอ ไม่เคยคิดอะไร แค่อยากจะดูแลเธอเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้เธอมาเห็นใจ ได้ใกล้ชิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอแค่นี้ก็สุขใจ แล้ว ก็ไม่ได้หวังว่าเธอจะกลับมาคนธรรมดาไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า คนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้เธอ เธอไม่ต้องตอบแทนอะไรฉัน แค่บอกต่อกันในสิ่งที่ต้องการ คนคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน เรื่องนั้น จะยากเย็นสักเพียง ไหน อ้าวพร้อมไหมครับ และไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า แค่คนใต้ดินคนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่ให้เธอไปแล้ว จะช่วยกันร้องด้วยนะฮะ อ้าวข้างบนด้วยนะครับผมว่าไง แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้ เธอ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงให้กับคุณฟลุ๊กเดอะสตาร์ด้วยค่ะ ว้า
ขอบคุณครับ
ว สวัสดีค่ะ วันนี้มีของฝากส่วนตัวมาฝาก
ขอบคุณมากครับ
ขอเป็นของฝากส่วนตัวนิดนึงนะคะ
ไหนเขียนเบอร์ใส่มาด้วยนะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ติดต่อกันหลังไมค์เนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะมาจะเจอกับคุณฟลุ๊กเดอะสตาร์นะคะนอกจากมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆแล้วก็ของรางวัลมาฝากด้วยแต่ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณฟลุ๊กก่อนดีกว่า
ครับผม
นะคะช่วงนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการพักผ่อน
พักผ่อนอยู่นะคะ
ครับผมเพราะว่าป่วยมากเลยฮะช่วงที่ผ่านมาครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งแบบว่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ครับผม
นะคะก็ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะมาแจกของรางวัลกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะวันนี้คุณฟลุ๊กมีของมาฝากด้วยขอของรางวัลด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแจกเป็น gift set จากทางสสวก่อนนะคะ3รางวัลเดี๋ยวรางวัลแรกค่ะถามคำถามเลยดีกว่านะคะวันนี้ค่ะในสสวของเรานะคะเราก็มีโซนต่างๆค่ะที่เกี่ยวกับกิจกรรมของทางสสววันนี้ค่ะคุณฟลุ๊กค่ะได้เดินดูมาหรือยังคะว่าของเราวันนี้มีทั้งหมดกี่โซน
ยังเลยฮะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวต้องดูแล้วล่ะเพราะว่าสำหรับคำถามของเรานะคุณฟลุ๊กค่ะวันนี้ค่ะทราบกันไหมคะว่าโซนกิจกรรมของเราทั้งหมดในงานนี้มีทั้งหมดกี่โซนคะ
ครับ ถ้าตอบได้เรามีของรางวัลให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะถ้าตอบได้เรามี gift set จากสสวมอบให้เลยนะคะทราบไหมคะมีทั้งหมดกี่โซนทราบไหมคะใครทราบขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะมาเลย
อันนี้
มาเลยค่ะ
นี่ตอบว่ามีสองโซนนะมีโซนอะไรโซนฮิปฮอปกับดนตรีสดเดี๋ยว
โซนไหนจ๊ะ
ไม่ใช่นะฮะ
โซนไหนคะมาเลยค่ะสุดสวยของเรามาเลย ได้รับเสียงเชียร์จากเพื่อนเป็นอย่างดีนะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาตรงกลางเลยค่ะ มาอยู่ใกล้ๆคุณฟลุ๊กเลยค่ะ
นี่เป็นตัวแทนจากกลุ่มเพื่อนนะฮะ
นี่ เอาล่ะสำหรับโซนกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะในงานของสสวของเราทราบไหมคะมีทั้งหมดกี่โซน4โซน4โซนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวให้คุณฟลุ๊กมอบดีกว่าเนาะค่ะรับไปเลยนะคะเย้ โอ้โห มีของแถมด้วยนะคะ จับแล้วปล่อยด้วยนะคะคุณน้องค่ะ
ปล่อยเลย
โอเคค่ะมาเลยนะคะสำหรับชิ้นที่2ค่ะมาเลยค่ะขอของรางวัลด้วยนะจ๊ะโดมอนแมนของเราค่ะมาเลยนะคะคนมอบของรางวัลของเราก็หล่อด้วยนะจ๊ะคำถามต่อกันเลยดีกว่านอกจากที่จะมี4โซนแล้วนะคะอยากจะทราบมากเลยค่ะว่า1ใน4โซนนี้ค่ะมีชื่อโซนว่าอะไร ขอเพียง1ชื่อเท่านั้นทราบไหมคะไม่ทราบนี่ด้านหลังด้านข้างมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีน้องๆสาวสวยสามารถถามได้เลยนะคะ1ใน4โซนนี้ค่ะมีชื่อโซนว่าอะไรคะมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเดี๋ยวขึ้นมารับกับงานของเราได้เลยนะคะเป็น gift set จากทางสสวนั่นเองเนาะ ทราบไหมคะ มาเลยจ้ะ
มีใครทราบไหมฮะ
มีใครทราบไหมจ๊ะ เริ่มเกี่ยงกันละเริ่มเกี่ยงกันละขึ้นสิขึ้นสิขึ้นสิ ตอนเด็กๆคุณฟลุ๊กเคยเป็นไหมคะเริ่มเกี่ยงกันแบบว่าตอบคำถามหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยงครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเงินหรือมีของรางวัลขึ้นทันทีฮะ
ขึ้นอันนี้โอ้โห
ขึ้นทันที
อันนี้นะคะไปบอกว่าชอบของรางวัลเป็นการส่วนตัว
ใช่ครับผม
นะคะ ทราบไหมจ๊ะ มาเลยค่ะทราบไหมคะ
มีใครทราบไหมฮะ ทราบไหมฮะ
ด้านหลังทราบไหมคะ ทราบไหมคะ สามารถอ่านได้เลยนะมีสาวสวยของเรายืนอยู่ สามารถถามได้เลย
สอบถามได้นะฮะสอบถามได้นะฮะ
สอบถามได้เลยค่ะสาวสวยขาใครไม่ทราบบอกเขาเลยค่ะ
ได้นะ ได้ฮะถามเสร็จแล้วถามเบอร์ให้ฟุกด้วยนะฮะ
ถามได้เลยค่ะมีสาวสวยของเรากระโปรงลายจุดยืนอยู่2คนนะคะ ใครไม่ทราบถามได้เลยนะ
ถามได้นะครับ
นะ ทราบไหมจ๊ะ
มีใครอยากได้ไหมฮะ แล้วคือเป็นถุงแล้วมีของอยู่ข้างในด้วย
ได้ใช่แล้วด้านในนะคะจะมี gift set มีทั้งเสื้อมีทั้งโอ้โหปากกา มี Post-it เพียบเลยถ้าไม่ทราบเดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยนคำถามแล้วกันเนาะถามง่ายๆเลยละกันค่ะวันนี้นะคะสสวของเราเป็นชื่อย่อๆเพราะฉะนั้นค่ะอยากจะทราบชื่อเต็มของสสวมากเลยว่าย่อมาจากอะไร โอ้โหไม่ทราบวันนี้ไม่ได้แล้วล่ะสสวย่อมาจากอะไรจ๊ะ มาที่งานของสสว
มีใครทราบไหมฮะ
มาที่งานของสสวแต่ไม่ทราบว่าสสวมีชื่อย่อว่าอะไรอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ถ้าใครรู้นะฮะร่วมสนุก
ทราบไหมคะ ด้านบน